ความสำเร็จที่เราต้องการจะได้รับนั้นทุกคนก็ปรารถนาทั้งสิ้นครับแต่ความสำเร็จที่มาโดยวิธีที่ผิดอาจจะได้ผลที่รวดเร็วแต่ในที่สุดบั้นปลายจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราและมันก็ไม่เคยยั่งยืนด้วยครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะนำให้ท่านได้มีโอกาสสนุกกับพระวจนะเข้าใจพระคำของพระองค์แต่ในขณะเดียวกันนั้นสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกๆครั้งครับกับผมปราชญาครับวันนี้เราจะศึกษาในพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งไปจนถึงข้อที่ สิบหก ครับ
หนึ่ง พงศ์กษัตริย์ บทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบหก
และต่อมาหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ นาโบธชาวยิสเรเอลมีสวนองุ่นอยู่ในยิสเรเอลข้างพระราชวังของอาหับพระราชาแห่งสมาเรีย อาหับตรัสกับนาโบธว่าจงให้สวนองุ่นของเจ้าแก่เราเถิดเพื่อเราจะได้ทำสวนผักเพราะอยู่ใกล้วังของเราเราจะให้สวนองุ่นที่ดีกว่าเพื่อแลกสวนนี้หรือถ้าเจ้าเห็นชอบเราจะให้เงินสมกับราคาสวนนั้นแต่นาโบธทูลอาหับว่าโดยพระยาเวห์ขอให้เรื่องนี้ห่างจากข้าพระบาทเถิดคือที่จะยกมรดกของบรรพบุรุษให้แก่ฝ่าพระบาท อาหับจึงเสด็จเข้าในวังด้วยอารมณ์ขุ่นมัวและกลัดกลุ้มยิ่งนักด้วยเรื่องที่นาโบธชาวยิสเรเอลทูลตอบพระองค์เพราะเขาได้กล่าวว่าข้าพระบาทจะไม่ให้มรดกแห่งบรรพบุรุษของข้าพระบาทแก่ฝ่าพระบาท และพระองค์ก็เอนพระกายลงบนพระแท่นเบือนพระพักตร์ไม่เสวยอาหารแต่เยเซเบลมเหสีของพระองค์เข้ามาเฝ้าพระองค์ทูลถามพระองค์ว่าทำไมจิตใจของฝ่าพระบาทจึงกลัดกลุ้มจนไม่เสวยอาหารและพระองค์ตรัสตอบพระนางว่าเพราะเราได้พูดกับนาโบธชาวยิสเรเอลว่าจงขายสวนองุ่นของเจ้าให้เราหรือมิฉะนั้นถ้าเจ้าพอใจ เราจะให้สวนองุ่นอีกแห่งหนึ่งแก่เจ้าเพื่อแลกกัน แต่เขาตอบว่าข้าพระบาทจะไม่ให้สวนองุ่นของข้าพระบาทแก่ฝ่าพระบาท และเยเซเบลมเหสีของพระองค์ทูลพระองค์ว่าฝ่าพระบาทเป็นผู้ครอบครองอิสราเอลอยู่หรือเพคะ เชิญเสด็จขึ้นเสวยอาหารเถิดและให้พระทัยของฝ่าพระบาทร่าเริงหม่อมฉันจะมอบสวนองุ่นของนาโบธชาวยิสราเอลให้แก่ฝ่าพระบาทเองพระนางจึงทรงพระอักษรในพระนามของอาหับประทับตราของพระองค์ส่งไปยังผู้ใหญ่และเจ้านายผู้อยู่ในเมืองกับนาโบธพระนางทรงพระอักษรว่าจงประกาศให้ถืออดอาหารและให้นาโบธนั่งอยู่ในที่นั่งอันมีเกียรติท่ามกลางประชาชน และให้คนอันธพาลสองคนนั่งตรงข้ามกับเขาให้ฟ้องเขาว่าเจ้าได้แช่งพระเจ้าและพระราชาและพาเขาออกไปและเอาหินขว้างเสียให้ตายและคนของเมืองนั้นคือผู้ใหญ่และเจ้านายผู้อาศัยอยู่ในเมืองนั้นได้ทำตามที่เยเซเบลมีพระอักษรสั่งไปถึงพวกเขา ตามที่ปรากฏในลายพระหัตถ์ซึ่งพระนางทรงมีไปถึงพวกเขานั้นพวกเขาได้ประกาศให้ถืออดอาหารและได้ให้นาโบธนั่งในที่นั่งอันมีเกียรติท่ามกลางประชาชนและคนอันธพาลสองคนนั้นก็เข้ามานั่งอยู่ตรงข้ามกับเขาและคนถ่อยนั้นได้ฟ้องนาโบธต่อหน้าประชาชนกล่าวว่า นาโบธได้แช่งพระเจ้าและพระราชาเขาทั้งหลายจึงพานาโบธออกไปนอกเมืองและเอาหินขว้างเขาจนตายและพวกเขาก็ส่งข่าวไปทูลเยเซเบลว่านาโบธถูกหินขว้างตายแล้วพอเยเซเบลทรงได้ยินว่านาโบธถูกหินขว้างตายแล้วเยเซเบลจึงทูลอาหับว่าขอเชิญเสด็จไปยึดสวนของนาโบธชาวยิสเรเอลซึ่งเขาได้ปฏิเสธไม่ขายแก่พระองค์เพราะว่านาโบธไม่มีชีวิตอยู่เขาตายแล้วและต่อมาพออาหับได้ยินว่านาโบธตายแล้วอาหับก็ทรงลุกขึ้นลงไปยังสวนองุ่นของนาโบธชาวยิสเรเอลเพื่อยึดถือเป็นกรรมสิทธิ์
ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับถ้าจะให้มีความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ท่านจะต้องดูเทียบเคียงไปกับพระธรรมที่ชื่อว่าอพยพในบทที่ ยี่สิบ นะครับจากข้อที่ สิบสาม ลงมาก็ได้นะครับทีนี้ขอเท้าความอย่างนี้เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจว่าใครเป็นใครในพระคัมภีร์ตอนนี้ กษัตริย์อาหับนั้นเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในกรุงสมาเรียซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล อิสราเอลตอนนั้นนะครับเขาแบ่งเป็นสองอาณาจักรไปแล้วก็คือภาคเหนือกับภาคใต้ภาคใต้เรียกว่ายูดาห์ครับก็จะมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง อาหับนั้นไปแต่งงานกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยซาเบล ซึ่งเป็นคนที่นับถือรูปเคารพนะครับแล้วก็ที่ชื่อว่าพระบาอัล เยซาเบลนั้นเป็นลูกสาวของปุโรหิตของพระบาอัลครับ ด้วยเหตุนี้เองครับที่ทำให้ มีการนำศาสนาบาอัลนั้นเข้ามาในอิสราเอลซึ่งพระเจ้าเองหรือพระยาเวห์เองนั้น ไม่ต้องการครับ เราจะพบอย่างนี้นะครับว่าอาหับนั้นไม่ได้เป็นคนที่ปฏิเสธพระยาเวห์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอาสองอย่างวันนี้คงจะได้คำตอบบางอย่างนะครับว่า เราเป็นคนที่นับถือสองอย่างได้หรือไม่ ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ และยังเป็นบทเรียนให้เราอย่างหนึ่งว่าการที่เราเริ่มเทียมแอกหรือเข้า คบกับคนที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างมากแบบนี้ก็จะนำ ให้เรานั้นมีโอกาสได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาด ในเรื่องของ สิบหก ข้อตรงนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อนาโบธ เป็นคนพระคัมภีร์ใช้คำว่ายิสราเอล ยิสราเอลเนี่ยไม่ได้เขียนผิดนะครับ ที่จริงมันพวกเราอาจจะได้ยินคำว่าอิสราเอลนะครับ ยิสราเอลก็คือทุ่งราบ ทุ่งราบนะครับยิสราเอลต้องไปดูในแผนที่นะครับ ทีนี้นาโบธเขามีอาจจะเป็นทุ่งราบที่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ปลูกสวนองุ่น ในความรู้สึกของอาหับนั้นอยากจะได้แผ่นดิน ที่ตรงนี้เอามาเป็นของตนเองเราจะพบอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่ได้ไปใช้อำนาจอะไรในการบังคับแต่ว่าไปขอซื้อซึ่งนาโบธก็ปฏิเสธเขา เพราะถือว่าเป็นมรดกของบรรพบุรุษก็เลยไม่สามารถที่จะขายให้อันนี้ถือว่าเป็นกฎหมายครับอันนี้ต้องดูในเบญจบรรณหรือโทรานะครับ ก็จะมีคำแนะนำเอาไว้ว่า ไม่ให้ขายมรดกตกทอดแบบนี้นะครับ ซึ่งอาหับเองก็เข้าใจ ก็เลยไม่ได้ไปถึงกับเรียกว่าใช้อำนาจลุกกับอำนาจบังคับอะไรแบบนั้นแต่ก็ไม่ไม่สบายใจ แล้วก็ถึงกับเรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับตรงนี้แหละครับที่เราน่าจะได้บทเรียนบางอย่างนะครับว่าเวลาที่เราปรารถนาในทรัพย์สินวัตถุโดยเฉพาะของคนอื่นเขาเนี่ยแล้วมันไม่ได้มาเนี่ยมันทำให้เรามีความทุกข์ทีเดียว แต่ก็ต้องถือว่าอาหับตอนณเวลานั้นมีความยับยั้งชั่งใจพอสมควรครับก็เลยไปแค่นอนอยู่ในพระราชวังด้วยความขุ่นมัวนะครับปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยมันครอบงำอยู่ในจิตใจจนกระทั่งเยซาเบลมเหสีเนี่ยมาเห็นเข้าแล้วก็ใช้คำสบประมาทสักนิดหน่อยนะครับบอกว่านี่พระองค์ยังเป็นกษัตริย์อยู่ไหม ทำไมถึงต้องมามีอาการแบบนี้ไม่ยอมถึงกับเสวยพระกยาหารอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดการให้คำแนะนำปรึกษากัน อาหับก็อธิบายความในใจให้กับพระมเหสีฟัง ซึ่งนำมาซึ่งการวางแผนชั่วนะครับ จากเรื่องนี้เราสามารถเห็นความผิดอย่างที่ผมบอกว่าต้องอ่านจากอพยพบทที่ยี่สิบนั้นเราจะเห็นความผิด อย่างชัดเจนสามประการในพระบัญญัติสิบประการนะครับ อันแรกก็คือ เอ่อความผิดในฐานที่เรียกว่าอย่าโลภอันนี้อยู่ในข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับยี่สิบข้อสิบเจ็ดก็คืออย่าโลภในทรัพย์สมบัติของเพื่อนบ้าน ทีนี้พอโลภแล้วมันไม่ได้มันทุกข์ใจมันจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ออกไป สิ่งที่เยเซเบลทำก็คือวางแผน ในการวางแผนที่จะฆ่านาโบธนั้น แม้ว่าอาหับนั้นไม่ได้เป็นคนลงมือแต่ว่าก็สมคบคิดถือว่าเป็นการที่วางแผนทำร้ายชีวิตของคนอื่นก็ถือว่าเป็นการทำความผิดในพระบัญญัติข้อที่ บทที่ยี่สิบข้อที่สิบสามของอพยพครับซึ่งสั่งไว้สั้นๆเองครับว่าอย่าฆ่าคน และพระเจ้ามักจะเอาเรื่องจริงๆนะครับในการที่ไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ทำให้โลหิตคนที่ ไม่มีความผิดเนี่ยตกเนี่ยนะครับหรือตายเนี่ยนะครับพระเจ้าเอาเรื่องแน่นอนนี่เป็นเหตุนี้ว่าทำไมพระองค์จึงจัดการกับเรื่องนี้อย่างรุนแรงนะครับทีนี้เวลามันเกิดแผนขึ้นมาเนี่ยจะทำอย่างไรเรื่องไม่เป็นความจริงมันก็เลยต้องสร้างพยานเท็จขึ้นโดยการที่ใช้คนถ่อยหรืออันธพาลมาทำในเรื่องที่เป็นปรักปรำข้อหาให้ถึงการตายซึ่งใช้ข้อหาที่บอกว่าหมิ่นประมาทพระเจ้ากับหมิ่นประมาทพระราชาว่างั้นนะครับ อันนี้ผิดเป็นประการที่สามครับสามข้อหาแล้วนะครับข้อหาที่สามก็คือสร้างพยานเท็จอันนี้อยู่ในข้อที่สิบหกของบทที่ยี่สิบของพระธรรมอพยพครับอย่างน้อยสามกระทงในความผิดอันนี้แล้วก็เป็นกระทงที่รุนแรงแต่ละอันทั้งหมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนก็โดนพยานเท็จเหมือนกันนะฮะแบบเดียวกันเลยนะครับมีข้อหาแล้วก็ฆ่าคนบริสุทธิ์แล้วก็เป็นการโลภในความคิดของพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีพวก ปุโรหิตเหมือนกันเลยครับสามคดีนี้ก็ถูกนำสามข้อหานี้ก็สามารถที่จะมองเห็นได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับในพระธรรมตอนนี้ผมพูดถึงว่าในที่สุดคนดีอย่างนาโบธก็เสียชีวิตครับ อาหับนั้นไม่ได้รักษากฎหมายมีความโลภสมรู้ร่วมคิดกับพระมเหสีแล้วก็ทำความผิดจนในที่สุดเนี่ยความผิดเนี่ยมีความประจักษ์แจ้งชัดเจนนะครับ ในข้อที่สิบหกบอกว่าพออาหับได้ยินว่านาโบธตายแล้วก็ลุกขึ้นไปยังสวนองุ่นของนาโบธไม่ได้ไปหนุนจิตน้ำใจครอบครัวของเขานะครับไปยึดเลยนะครับมาเป็นทรัพย์สินของตัวเอง เรื่องราวตรงนี้มีความผิดชัดเจนครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้านั้นโกรธถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จครับ แต่เป็นการกระทำผิดที่ ความสำเร็จที่มาจากการใช้วิธีการที่ผิดชั่วร้ายแล้วก็ทำลายผู้อื่นครับ และมันจะมีผลตามมาในข้อถัดไปครับ ดังนั้นนะครับบางครั้งในชีวิตของเราต้องระมัดระวังครับบางทีเราก็อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถจะได้มาแต่ว่า เราอาจจะมีเงินมีทองซื้อนะครับแต่ว่าเขาไม่ให้หรือมันเป็นสิ่งที่เขารักเขาหวงบางทีเราอาจจะไปคิดผิดทำผิดวางแผนผิด ขอพระเจ้าทรงช่วยนะครับเราจะต้อง ระงับจิตใจของเราตรงนั้นไม่กระทำผิดต่อพระเจ้านะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับให้เราเชื่ออย่างนี้นะฮะว่าอะไรที่เป็นของเราที่พระเจ้าจะประทานในที่สุดก็จะเป็นของเรารอคอยเวลาพระเจ้ามันอาจจะช้าแต่มันจะยั่งยืนมากกว่าครับเราจะอธิษฐานในเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ พระองค์เจ้าข้าเมื่อองค์พระเยซูเจ้าสอนเราว่าอย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการที่ชั่วร้ายแสดงว่าการชั่วร้ายนั้นมีความจริงแล้วก็อยู่รอบๆตัวเรามันถูกเตือนโดยอัครทูตเปโตรว่าเป็นเหมือนสิงห์คำราม แล้วก็คอยวนเวียนอยู่รอบข้างเราคอยทำร้ายเรา วันใดที่เราอ่อนกำลังอ่อนแอทางด้านความคิดจิตใจวันนั้นมันจะจู่โจมเรา ขอพระองค์เจ้าได้ทรงปกป้องเราจากความโลภ จากคำแนะนำของคนชั่ว ซึ่งสดุดีได้บอกกับเราไว้ชัดเจนว่าเราจะไม่นั่งที่นั่งของคนเยาะเย้ยคนที่วางแผนชั่วร้ายคนที่หมอบเอาโลหิตของคนอื่น พระองค์เจ้าข้าเรื่องที่เราได้ฟังไปนั้น ข้าพระองค์เชื่อว่าถูกบันทึกไว้ด้วยความทันสมัยของพระองค์เพราะว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างไร เรื่องราวแบบนี้ความคิดแบบนี้การทดลองแบบนี้ยังมีอยู่เสมอและยังอยู่คงอยู่ต่อไป แต่เราสามารถชนะได้โดยความช่วยเหลือของพระองค์เสมอ ขอมือแห่งพระเป็นเจ้าปกป้องเราจากการกระทำจากความคิดจากเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายเพื่อจิตใจของเราจะซื่อสัตย์ต่อพระองค์ด้วยเถิด กราบทูลพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาร่วมเฝ้าเดี่ยวศึกษาพระวจนะพระเจ้าฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของท่านติดตามเรานะครับจากทาง YouTube Facebook ก็ได้ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่านมีส่วนร่วมได้นะครับในการที่จะสนับสนุน CGN THAI โดยการอธิษฐานเผื่อหรือถวายเข้ามาเป็นส่วนทรัพย์ของท่านนะเพื่อสนับสนุนให้เราได้สามารถทำรายการที่มีคุณภาพนั้นออกไปสู่ สายตาของผู้คนอีกมากมายครับขอพระเจ้าอวยพรครับ